จ้า มาห่อข้าวแพ็คข้าวไปวัดกันจ้า ไปทำบุญกันจ้า มาจ้า มื้อนี้มีงานเด้อจ้า แพ็คข้าวไปวัดทำบุญกันเด้อจ้า วันนี้เพิ่นมีงานบุญอยู่วัดกันจ้ะ งานใหญ่เด้อจ้าวันนี้ มื้อนี้งานใหญ่ งานใหญ่ พอดีเพิ่นย่างหมู ย่างหมูแล้วก็จะมีข้าวเหนียวกินกับจ้า มาจ้า ร่วมด้วยช่วยกันนะจ้า มีอาหารหลายอย่าง ทำโรงทานกันนะจ้า นี่จ้า ทำเสร็จแล้ว แพ็คเสร็จแล้ว กล่องโฟมใหญ่ด้วยนะคะ ดู เต็มเลยจ้ะ บ่ฮู้ว่าสิปิดได้บ่ หลายคัก สาธุเด้อจ้ะ เฮาสิมาทำกล้วยทอดไปวัดเด้อจ้ะ หากล้วยน้ำว้าบ่มี เฮาก็เลยเอากล้วยอันนี้มาทอดว่ามันสิเป็นตากินบ่นี่นะ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ มาลองเบิ่ง มาลองเบิ่ง ครั้งแรกคือกันจ้า ทอดกล้วยอันนี้ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด สิออกมาหมู่หรือจ่า <laughs> ลองเลยจ้า ลองเลยจ้า มาจ้า สิให้รู้เนาะ หมู่หรือจ่า จ้า แป้งก็เริ่มแล้วล่ะ ได้แล้ว ได้ที่แล้ว แล้วก็ไปทอดกันเลยจ้า ทอดกล้วยจ้า
ให้หนูทำอะไรนี่ สาคูนะคะ
จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนสวย คนสวย สวัสดีค่ะ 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 จ้า ขอบคุณค่ะพี่
Yesterday was so beautiful.
สวัสดีค่ะ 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 อันนี้เพิ่นเอามาแจกด้วยนี่
หน่อไม้ค่ะ เปิดไหม เปิดไหม หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้
อ๋อ แกงหน่อไม้
โอ้ย
โอ้ แซ่บ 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 อื้อหือ โอ้โห ขาหมู อุ้ย จะบอกจอนกัน
ไม่ต้อง
มีผัก
ไม่ใช่ขาอีกแล้วนะ คากิ
<laughs> คากิ
ขาหมู
มัน อันนี้ข้าวมันไก่
สีขาวไม่เลอะหมดเลย
โอ้ ข้าวมันไก่
ไม่ชอบสีขาว สีน้ำเงินไม่มีเหรอ
กระดาษเช็ดมือเอามาแปะ
แต่แซ่บแท้
ก็ไม่หรอก หนูไปฟังพระสวด หนูก็เลยฝากไอ้นิ้มถวายเลย หนูไป อยากทำบุญก็เลยถวาย
อันนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะ ใช่ อันนี้เหรอ
มาถ่ายทุกแอคชั่น
เนื้อเพิ่นย่าง เนื้อทอดเด้อจ้า ลาบ
อันนี้ตำเอาใจคนบ่กินเผ็ดสินี่
บ่กินเผ็ด หนูเลยขอ
<laughs>
มาแล้วก็มีข้าวเหนียวด้วย